สวัสดีครับ ผมหมอคนป่านะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ตีกันอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าเสียดายครับอ่านไม่ครบ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ azzenka เม็ดส้มแล้วก็หยาดเม็ดส้มด้วยครับ ทีนี้มันเป็นประเด็นคือลาวิลเนี่ยเขาบอกให้พอเธอ azzenka เม็ดส้มอ่ะโหนี่เขาพูดแบบนี้นี่คือบูลลี่ชัดๆเลยนะครับ คือ azzenka เนี่ยก็พยายามจะบอกว่าเกมที่แล้วเนี่ยเขาช่วยเต็มที่แล้วนะครับ แล้วส่วนของทางลาวิลเนี่ยก็บอกว่า azzenka เนี่ยมันกากนะครับ มันหยิบมาในด้าแบบนั้นเนี่ยมันก็ยับดิ ก็น่าจะไปเจอพวกตัวพิวๆนะครับเขาเลยเล่นยาก คือเอาจริงอ่ะ azzenka ถ้าหากเล่น rank สูงๆนะ เล่นได้ไม่ได้อยู่ที่ roam ถ้า roam ค้ำได้ set fight ได้ azzenka เล่นง่าย แต่ว่าถ้าหากไปเล่นกับ roam ที่แบบว่าไม่มีซีซีไม่มีอะไรเลย อันเนี้ย azzenka จะเล่นยากขึ้นนะครับ แล้วก็ draft เกมนี้นะครับ ทางฝั่งตรงข้ามก็พิวไม่แพ้กันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับว่า azzenka เม็ดส้มเนี่ยจะกากจริงไหมเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Arena of Valor.
โอเคครับ เกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของรูนเนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นรูนติดคีขึ้นมา 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงครับ ก็ตามหน้าจอนี้เลยครับ ก็จะเล่นพลังแฝงล่างไม้นะครับ พร้อมกับ Recovery Plus นะครับ เพื่อทำให้ต้นเกมเราเล่นง่ายขึ้นนะ ในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะครับ เพราะว่า azzenka มันเป็น mage set fight นะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องเดินประมาณ 3 คนนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็น mage โรม carry นะ เพราะว่า damage ไม่พอนะครับ ถ้าเป็น mage อย่างคิกซี่ก็อาจจะใช้เป็น thane เดินคู่คิกซี่ไปเลยก็ได้นะครับ เดิน 2 คนพออะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าพอเป็น mage CC ปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องเดิน 3 นะ ไม่งั้นเราจบ damage ลำบากนะครับ ตอนนี้ก็พยายามอย่าโดนต่อนะครับ โดนต่อมากเกินไปเนี่ย จะกลายเป็นว่าทางเขาจะเวทป่าได้นะ แล้วครับฟนี้เลื่อนเหลือน้อยครับ เดินตามแล้วตรงนี้ flicker เข้าไปครับ แล้วไถมาตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ต่อได้ไหมตรงนี้ โอ้เวเล็กเกี่ยวดีนะเนี่ย โอ้โห มีผักมาด้วย ไม่ไหวครับ ถอยก่อน โอ้ลิเลีย <laughs> สองอันไม่โดนเลย มาครับกลับเข้าสู่รายการครับตรงนี้แต่ว่าคีปไม่น่าจะทัน ผมกำลังหาวิธีเล่นกับ azzenka อยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องพาบวกหน่อยครับตอนนี้ azzenka จะ4แล้วนะ ปัญหาอย่างของเกมนี้เนี่ยคือ azzenka ใช้พลังแฝงรวยครับและทีนี้นะต้นเกมนี่เรียกได้ว่า damage ยิ่ง drop ลงไปใหญ่นะ ก็ต้องรอให้มีของหน่อยนะครับ โอ้ azzenka ครับโอ้โดนไปเล่นดึงโคตรไกล แต่ยังสวน skill มาได้ครับตรงนี้ แต่อย่างครับโอ้โดนเข้าไปครับตึงๆ เข้าไปช่วยหน่อยครับ โอ้โหเวเลสเรียบร้อยผม และลาวิล flicker โยครับโอ้โหเรียบร้อย แต่ยับเลยทีนี้ <laughs> ตายอนาถหลังป้อมเขาครับศพเกลือน และแพนด้านี่ไปเอา dark ได้ด้วยนะครับแถมยังปิดฟิลด้วยนะโอ้โหอย่างนี้แพนด้าต้องแบกกันละ เดี๋ยวตรงนี้แวะไปดูทางมังกรนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้โหเรียบร้อย คาไฟนี่ตีนกอย่างเมามันเลยนะครับ เดี๋ยวไปคัดตอนใกล้ตายนะ ป๋าครับ ไขไม่โนก็ตีมเอาก็ได้ เฟนก้ามาเติมแล้วครับตรงนี้แต่ flicker อีก6วิครับรอแป๊บนึง เดี๋ยวดักกันหน่อยครับ ซิลเพิ่งตี buff ฟ้า แล้วไปเลยตรงนี้ครับเราวิ่งตีมาครับถ่ายเข้าไปตันมาอีกรอบครับตรงนี้พอก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวซิลมาเติมนะ ถ้าเราเล่นต่อแบบเล่นสุดตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราประเคน skill ใส่โลหมดนะ โหรอบนี้ไปเลยไม่หลงกลครับมี skill check ด้วย แต่ต่อไปก่อนครับตอนนี้ทีมเรามันค่อนข้างรอของอะโอ้และลิเลียครับไปปิดทางแพนด้าได้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดักกับยานิดนึงครับเดินอ้อมไปเลย ไปเล่นต่อครับซันเข้าไปครับแล้วถ่ายกัดกำแพงครับโหยานเข้าต่อครับ ฝ่ายกับมิยางแล้วครับตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้มี flicker ครับเดี๋ยวรอ skill นิดนึง skill มาแล้วครับ แต่ว่ามุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอมุมก่อน ตรงนี้ได้อยู่ครับโอ้โหข่าวไฟเดียวเรื่องจัดเลยนะ แต่ยังไม่ต่อได้ครับขานิดนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหตรงนี้ซิลมาปิดครับต้องถอยเลย ไม่รู้ช่วยไงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เรา warp เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้เอสกาเลื่อนไม่ลดเนี่ยก็ว่าจะเก็บแล้วก็เล่นต่ออยู่นะครับ แพนด้าเจอกับมูลาครับ สู้สูสีนะเล่น off นะครับ เวเลนนี่เขารวยเนี่ยเขาได้ล้างแล้วนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งได้ล้าง
Middle lane tower is under
เดี๋ยวลงไปเติมในล่างนิดนึงครับ แล้วเจอสองคนตรงนี้ครับหันตียัดไปเลย ตรงนี้ได้ครับเราวิวมุมดี โหยิงกันรัวๆครับขาดนิดนึงครับโอ้โหเอเซก้าครับปิดคิวไปได้ครับ ต่อยทางซิลครับ นี่ซิลเขากัดฟัน ulti เลยเนี่ยถ้าเขาไม่ ulti ที่เขาแข็งเลยนะครับขาดอีกวิเดียวเอง ลิเลียนี่คิวไป4แล้วนะครับต้องหาจังหวะทำ shutdown นะ คาเฟ่นี่ไปอยู่ตรงกลางนะครับ ปอมลานี่เขาคงทิ้งแล้วแหละ
I'm on my way.
แต่เหมือนลิเลียจะลงมาอยู่นะครับ ด่าใครนึง ซ้ายไม่มีก็เดี๋ยวลองขึ้นสูงดู สูงก็ไม่มีครับ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ลิเลียครับมาปิดหลังครับเวเลนนี่วิ่งดุ่มๆมาเลยนะ โอ้โหตรงนี้ผมเล่นอะไรเนี่ยสตันมือไปหน่อยครับ และตรงนี้ต้องฆ่าลิเลียให้ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ shutdown นะ โอ้โหแลกกันไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ เงินนี่ขึ้นมา325เลย <laughs> ได้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าลิเลียเขาคิวไป5ไง แล้วก็เกมนี้ผมต้องการของ2ชิ้นคือฟอสเคปกับไกอาร์นะครับ2ชิ้นนี้นะเพราะงั้นผมต้องเร่งตังขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าได้ฟอสเคปเกมนี้จะเล่นง่ายครับเพราะว่า azzenka เป็น mage CC ถ้าเรามี slow จากฟอสเคปเนี่ยไปช่วยนะครับก็ทำให้ azzenka เนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ ลาวิวนี่ก็เดี๋ยวให้เขา ulti set ไฟให้อย่างเดียวก็น่าจะได้นะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ให้ลาวิวเล่น safe ๆไปก่อนคอย ulti อย่างเดียวพอ โอ้แพนด้าครับเรียบร้อย
Our Slayer Lane tower is
และหยานี่อย่างตึง2-1ครับปิดคิวทางคาฟรีไปได้เลยครับเอาเรื่องจัด เดี๋ยวเดินส่งเช็คนิดนึงครับ อ้าวซิลไม่เดินถอยด้วยอยู่ในพุ่มเนี่ยแหละครับ ulti เข้าไปครับโอ้โหไม่โดนลมด้วย ขานิดนึงครับแล้วไถมาเลยครับโอ้โหไม่ถึง เสีย flicker จนได้ครับ นี่ตอนแรกว่าจะไม่ต้องใช้ flicker เนี่ย พอโดนเขา slow ไงก็ต้อง flick นะ เดี๋ยวไม่ตายนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ Frost Cape ขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำให้เรามีความสามารถในการบุกดียิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราเดินคู่กับ azzenka ตอนนี้เนี่ย azzenka นี่จะจัด damage หรือทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็มีการยื้อกันตรงกลางครับ เจอคาเฟ่ทางซ้ายครับโอ้ค่อนข้างแหลมไหมเนี่ย หามุมถ่ายเลยครับ โอ้โหแล้วดูความ slow ครับแล้วพี่ ulti ต่อด้วยครับเรียบร้อยครับ ลาวิวนี่ ulti สวยหลายรอบเลยนะครับ จริงๆเขาน่าจะมีความเป็นลมอยู่ในตัว <laughs> เซตไฟได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ulti passive อะไรพวกนี้นะ เราก็เลยเลือกที่จะมาดันเลนบนต่อนะครับ flicker มีนะเรียกได้ว่าเข้า fight ไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า พอมันไม่มี skill อะ thane มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรา kill ไป5ด้วย คือถ้าหากเราตายตอนนี้เราเสีย shutdown ไง ซึ่งถ้าหาก skill เราไม่พร้อมแล้วเข้าไปบวกนะครับ แล้วเสีย shutdown อีกมันจะกลายเป็นว่าเราจะเป็นภาระทีมนะ ตรงนี้ก็เดินไปเปิดซิลนิดนึงครับ โอ้ลิเลียครับไปเข้าทาง azzenka ครับโอ้โหเรียบร้อยเลย 1-1นี่ azzenka สู้ไม่ได้เลยนะครับ azzenka จะมีประโยชน์ในวงไฟมากกว่านะ azzenka นี่โวยเลยครับเขาบอกว่า ulti อีก1วิเองนะครับมันก็ได้สนลิเลียนะ และตอนนี้ passive เรามีแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปทางเลนบนกัน ทีมเขามีการเอาทางมังกรเล็กไปครับ ก็เลยเดินเช็คนิดนึงแต่ไม่เจอครับ
Victory draws near.
แล้วตอนนี้แพนด้ากับลาวิวเอาทาง Dark Slayer ครับ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องไปรับเลนกลางให้นะ 2-1 ตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วเรียกไปตีป้อมครับ ขวดที่เราครึ่งหลอด แล้วมาแบบนี้ครับยืนสู้เลยครับ ulti เข้าไปครับโอ้โหแล้ววิว ulti ไม่โดนครับ azzenka ตีอย่างสวยครับมุมนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับแต่ว่าแลกกันไปครับเวเลนนี่โดนมาจังหวะพอดีเป๊ะนะ ไม่งั้นนี่ ผมรอดตายแล้วได้สวยแบบสวยๆเนี่ย แล้วลาวิวนี่บอกว่าช่วย10แล้วนะ <laughs> 10 assist ครับผมมองว่าลาวิวเกมนี้เขาเข้าไฟช้าไปหน่อยนะครับ เข้าไฟช้าไปหน่อย มันก็จะกลายเป็นว่าเขาจ่าย damage ได้น้อยนะ แล้วก็โอกาสได้ kill มันก็น้อยตามนะครับเพราะมันเข้าไฟช้าไง การเงินตอนนี้ก็สูสีนะนำอยู่ 2,000 หน่อยๆนะครับ โอ้โห แล้วนี่ซิลเขาไล่หัวทาง azzenka ครับ โอ้โห ไม่โดดข้ามหัวผมด้วย ผมคิดว่าเขาจะกระโดดถอยหลังนะเวลาเจอผมนะ นี่เขาไม่กลัวเลยนะครับ และหยานขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็มีคนตามหยานด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงนะครับ สองคนตรงนี้ครับ โหและหยานครับฟาดคาเฟ่ยับเลย ต่อยทางซิลครับ flicker เข้าไปครับมาถ่ายตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ โหลิเลียมาต่อครับ หยานนี่ส่วนทั้งตัวที่โดดเข้ามาเลยนะครับโอ้โห เกือบสวยครับตรงนี้ แต่ว่าโดนป้อมยิงตายครับ หยานเม็ดส้มนี่อย่างตึงเลยเนี่ย ต่อทางป้อมบนครับ โอ้โหมูหลานมาครับ ผมดันไปกดดูของก่อน แล้วคลิปจะเข้าป้อมบนครับ อ้าวแล้วลาวิวครับ ไปเฉย <laughs> น่าได้ทางป้อมบนนะตรงนี้ เดี๋ยวไล่ไปเลยนิดนึงครับ โอ้โห เขาดิจิ้มทีนี่ผมอยู่บัตรเลยเนี่ย ไม่ได้ขยับเลยนะ แล้วก็ตรงกลางสองคนครับ เจอซิลไล่ครับ โอ้โหซิล solo queue ไอตอนแรกที่ผมมาไล่ทางเวเลนเนี่ยเพราะผมคิดว่าสองคนน่าจะไหวนะครับ ไปมาไม่ไหวเฉย2-1ด้วยนะครับนั่น ไอ้ช็อตเนี้ยที่มันน่าเจ็บใจตรงที่ว่า ซิลเนี่ยเงิน 6,000 นะครับแล้วก็ทาง azzenka เราเนี่ยก็ 6,000 กันนะครับเรียกได้ว่าเงินพอๆกันแต่ว่าซิล solo queue ได้เฉยนะ2-1ด้วยนะเนี่ย โอ้โหนี่หยานอย่างตึง หมูหลาดีโดล่าครับเรียบร้อยครับ และตอนนี้ป้อมกลางเหลือนิดนึงครับ และหยาไปได้ต่อครับ โอ้แล้วผมจะเข้าไงเนี่ย ต้องดักอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหยังเอาตัวรอดกันมาได้ครับเรียบร้อยครับ แต่เราอันตีมาครับโดนไหม โอ้โหไม่โดนครับ แล้วนี่อย่าวับตรงนี้ละโอ้โห ที่เรียนนี่มา skill check เลยนะครับ กวนๆไปก่อนนะครับแพนด้าจะได้บำล่างไปนะ โอเคครับได้ทางป้อมล่างไปครับ อย่าเจ๊ดับแดงแล้วเนี่ย ดิเลียนี่ก็โห เงิน 7,700 แล้วนะครับ ลาวิวไปเปิดทางได้ครับเดี๋ยวขึ้นไปเติมเลย อย่านี่เส้นนี้เลื่อน10,000เลยนะครับ ถามน้ำเบรกเยอะด้วยนะ ตอนนี้ทางเราได้ดาวไปครับส่วนแพนด้านี่ไปตีทางมังกรครับ เดี๋ยวไปช่วยทำแพนด้านิดนึงครับ สุดโซนไว้ก่อนเดี๋ยวอยู่ดีเรียกมาโป๊ก <laughs> ตอนนี้ก็ได้2 buff เลยนะครับ ทางเซนก้านี่ก็พยายามที่จะเดินเติมเรื่อยๆนะครับ พยายามอยากให้เขาไปสู้1-1อ่ะเขาสู้ไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยครับยานโดนดักครับ ใส่บุหลามาครับ โหลิเลีย
Our Slayer Lane Tower is under
โอ้ไม่น่ารอดแล้วผม โอ้โหแล้วซิลเลือดแค่นี้จะเข้าเทนอย่างนี้ต้องสวนแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แต่ว่าตายหมดเลยนะเนี่ย โชคดีที่คีปดันอยู่นะครับ <laughs> แต่ก็20กว่าวิเลยนะครับแล้วก็ทางหยานครับอีก12วิจะเกิดครับ ภาวนาครับตรงนี้ ป้อมนี่ก็สโลว์ปั๊บเดียวด้วยนะครับป้อมกลางอะแตกก็ชัวร์ เลือดเขาเลือดเหลือน้อยนะครับ โอ้ยตรงนี้ครับลิเลียครับไปโดนป้อมยิงครับ แล้วหยานกดอันตีครับ แล้วไหลใส่คีปครับต่อที่ทางคาเฟ่ครับโอ้โหอย่างแรงตรงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบได้มุลาดด้วยตรงนี้ โอ้โหรอดแบบชิวเฉียดกับมุลาด และนี่ลิเลียก็โคตรแรงเลยครับเนี่ย ปา skill ใส่ยานทีที่เกือบแตก <laughs> เกมนี้นี่มันพลิกกันง่ายมากนะ หลังๆนะครับคือแบบว่าต่อให้โดนกดแทบตายแค่ไหนเนี่ยช่วงกลางเกมถ้าทำ shutdown ได้เลยได้เนี่ยคือแบบเงินมันฟื้นได้เลยนะครับ และในเกมนี้พึ่งพาหยานเยอะมากเลยเนี่ยถ้าหยานโดนล้วงโดนเปิดก่อนเหมือนอย่างช็อตกี้เนี่ยคือเกมจบได้ง่ายเลยนะ ตรงนี้เสียดายครับไอ้เซก้ามือไม่ถึงครับ นี่ถ้ามือยาวกว่านี้นี่น่าจะปิดทางลิเลียได้นะ เดี๋ยวเรื่อยๆให้เต็มก่อนนะครับ dark จะเกิดละ อีก56วิครับผมมูหลามากวนผมอีก
I'm on it.
Beware of the brush. Recalling.
ตอนนี้มูหลายก็พยายามตัดต่อนะครับเจอใครเขาต่ออย่างเดียวนะ dark จะเกิดแล้วนะครับต้องเตรียมเลือดให้พร้อม
I'm on my way.
carry ผ่านนี้เลือดน้อยมากนะเลือด 7,000 กว่าครับเลือด 7,400 แล้วแพนด้าไปดักทางเลนบนครับโอ้แล้วเวเลสเปิดครับโหแล้วข้างบนเพียบเลย ตรงนี้ต้องเข้าไปเติมแล้วครับ
Draws near.
แล้วหยานวิ่งตามเรามาครับฟิกเกอร์บอลนี่ครับโอ้แต่ยานดิฟครับลงไปเล่นกับเวเลสครับ โหแล้วโดนไล่ยับเลยผม ได้ไหมเวเลสโอ้โหแล้วเวเลสครับไปทำแพนด้าได้เฉยเลยครับ อย่าเล่นต่อครับแต่เราไม่ถอยไปแล้วครับถอยทำไมนั่นน่ะแล้วเจอซิลดักเอาไว้ครับ โอ้โหคาป้อมครับอย่างนี้ แล้วมาดูต่อที่ทางยานครับแล้วเรียกปล่อยบอลมาครับโอ้โหแล้วยานสวนลูกครับตรงนี้ ต่อยังซิลครับซิลไปทางเอเซนก้าครับแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ โอ้โหยานี่ยังแบกเลยเกมนี้ <laughs> โคตรตึง ตอนนี้ทีมเขาตายหมด5คนเลยนะครับ11วิครับเวเลสเกิด น่าจะได้แค่ป้อมนี้นะครับ ว่าเวเลสนี่โดดใส่ทีเดียวแตกเลยนะ อยากจะต่อเหรอ ออกไม่ไหวครับ
Lane tower is under attack.
มาครับเดี๋ยวมาชิง dark กันอีกรอบครับ
Keep an eye.
ตรงนี้เคลียร์ล่างน่าจะไม่ไหวครับไกลกันไป มาตรง dark ดีกว่าแต่ว่าข้างล่างนี่ creep เยอะมากเลยนะอันตรายอยู่นะครับ
I shall not back down.
อย่าไปเอาฟ้าครับเพื่อรีเลือดขึ้นมานะ ตอนนี้อยากเลือดเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวหาจังหวะเล่นกัน
Eyes on the tower.
เจอซิลตรงนี้โอ้เราไม่มันติไม่โดนครับ นี่ถ้าโดนนี่เกมจบเลยนะครับเนี่ย
Light, bring us to victory.
คาเฟนี่เสียอันตีครับ อย่าดักทางซ้ายครับเปลี่ยนไว้ โหโดนลิเลียโป๊ครับแรงเรื่องโอ้โหลิเลียนี่เช็คคุ้มเลยนะ
I need backup.
แล้วแพนด้าไปจมทางเลนล่างนานไปหน่อยครับ ทีมนู้นพอเห็นแพนด้าปุ๊บเนี่ยเขาเปิด dark เลยนะ ประคองรอแพนด้านะครับตรงนี้ เดี๋ยวแพนด้าเข้ามาเติมครับเรียบร้อยครับไปทางเวเล่ไปได้ครับ แล้วมีไฟต่อตรง dark ครับลาวูเดินไปต่อครับและยิงไปเม็ดหนึ่งครับโอ้โหเรียบร้อยครับซิลแตกแล้วครับโอ้โห
Infinite Slayer is
ช็อตนี้มากับดวงเลยครับพอซิลตายปุ๊บ dark มันออกครับนี่ถ้าหากเขาไม่ตายนะแล้วเขาไปรีเลือดได้อันนี้งานหยาบเลยนะครับ หยานบอกว่าแพนด้าไม่ได้ไปล่างครับ <laughs> พอเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นไฟ5-4นะครับทีเนี้ยเขาก็เปิด dark เลยประมาณนั้นนะครับ แต่นี่มูลาต่อใหญ่เลยนะครับ
For the greater good.
แบบนี้ต้องเปลี่ยนของซับครับ ขายทิ้งครับ แล้วซื้อซับโลขึ้นมาครับ แล้วรอจังหวะกันนิดนึงครับ แล้วลาวิ ulti ไปโดนครับ flicker เข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับรู้ไรเขาต่อครับโอ้โหกดซับโลนี่ก็ไม่รอดครับ แรงเหลือเกินครับแต่ต่อที่ยังลิเลียได้ครับ ไล่กันสุดเลยครับตรงนี้ครับ เอซิก้ายกมาครับเรียบร้อยครับไปคิวไม่ได้ครับ เอาจริงช็อตตะกี้เนี่ยซับโลนี่กะเอามาตอนที่เราเคลียร์ดานะครับซึ่งมูราดเขาจะต่อเรื่อยๆแล้วก็คอยกลางซับโลให้นะครับเพราะว่ามูราดมันเข้าไปรอบ แต่ว่าตะกี้นี้เนี่ยลิเลียเขาเข้ามาขวนครับแล้วขวนแรงมากนะโดนทีเดียวนี่คือ เกือบแตกอะ <laughs> นะครับ และตอนนี้ซับล้างสีเหลืองเนี่ย cooldown ไม่เสร็จนะครับจะประมาณ18 นาที 20 วินะครับไม่ทันก็เลยขึ้นเป็นซับแดงขึ้นมาแทนนะอันนี้เอาไว้กันเวเลสนะครับ เดี๋ยวรอเขาเข้าคีปก่อนนะครับแล้วล่ามานี้ครับแล้วไถเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับเหลือทางเวเลสครับโอ้โหไม่รอดครับจบเกมครับอย่างนี้ โอ้โห ลุ้นจัดๆ <laughs> เอาจริงเกมนี้ผมให้เครดิตยานะแล้วก็ ลาวิล ulti stun ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับได้จังหวะสำคัญหลายช็อตเลยซึ่งหลายคนเนี่ยเล่นลาวิลชอบ ulti ยิงไกลๆนะบอกว่ายิงไปทางก็ไปเลยบ่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ulti ไปไกลๆนะยิงเฉพาะตัวที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วให้ roam เขา set fight ให้ประมาณนี้นะครับใครที่เล่นลาวิลแล้วยิงไกลๆแล้วไปเล่นทาง offlane อันนี้ไม่ต้องนะครับ มายิงตัวในเลนพอนะครับยิงใกล้ๆแล้วเอาให้โดนพอนะครับ แล้วก็ส่วนของทาง azzenka เนี่ยก็ค่อนข้าง set fight ดีนะ แต่ว่าตัวเขาพิวนะครับก็อาจจะเล่นยากไปนิดนึงอันนี้ผมก็พยายามเซตให้เต็มที่แล้วนะครับ คือมันก็ค่อนข้างเหมาะที่จะเล่นกับ roam ที่มี damage นะครับเพราะ azzenka เนี่ยมันปิด kill ค่อนข้างลำบากนอกจากจังหวะแบบมั่วๆจริงๆอ่ะมันจะปิด kill ง่ายนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากมี roam ที่มี damage สักตัวเนี่ยอย่างเช่น thane ที่มี stun CC แล้วก็มี ulti ที่สามารถปิด kill ได้อันนี้ผมว่าดีเลยนะครับแต่ก็ พออยู่ในจังหวะที่ต้อง fight กัน 1-1 หรือว่า 2-1 นะครับอันนี้โหเล่นยากจัดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเขาโดนลิเลียเข้าบ่อยมากนะครับแล้วก็อย่างเจอซิลเนี่ยซิลเขาไม่กลัวนะเขาโดดใส่อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า ulti เขาไว้หลบ ulti ของทาง azzenka ได้ไงจะเรียกได้ว่า azzenka มันเป็น mage teamfight มากกว่ายิ่งถ้าหาก fight กัน 5-5 อันเนี้ยจะมีประโยชน์มากนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับดีลักนะครับแต่ว่าดีลักจะมีความสามารถ ที่ค่อนข้างเหนือกว่านะ ulti ของเขาเนี่ยค่อนข้างเห็นผลเลยนะครับ ก็ถ้าหากอยากเล่น azzenka นะครับก็แนะนำให้ดู draft เป็นหลักก่อนนะครับถ้าหากเจอตัวพิวมากจริงๆอ่ะอย่างเจอนาคอสอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็พยายามเลี่ยงไว้จะดีกว่านะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.